กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วรถไฟไม่รอกูอีก
<laughs> อ้อมอ้อมอ้อมป้าอ้อมป้าอ้อม
ช่วยด้วย พี่สิงโต น้องเล่นเป็นอะไรอะ
หนูเล่นโห
โคดีเอเตอร์
ส้มหยุด ส้มหยุด
ทำ <laughs> น้องพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ เขาเป็นคนไทยปะฮันเตอร์อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ยังไงภาษาอังกฤษแล้วคำอ่านเขาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ใช่ละชอบชอบนางกระจกเนี่ย อุ๊ย เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนนางถอยหลังมันเห็นอะไรโวโวด้วยอะ ท่าทางจะเหม็นนะสงสารนักบวชจังเลยอะอยู่ตรงกลาง กลิ่นคงโชยเนี่ยน้องดูนะ ดูตอนมันถอยหลังนะน้องดูนะ ดูนะ เห็นปะ อีนี่ชอบโชว์ขาอ่อน
มาตลอดเลย
น้องตัวคนแรกอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หนู
ช่วยบอกที ช่วยบอกที
แม่มดเหรอ
แมวเหรอ
แม่มดเหรอ
แม่มดแมวเหรอ
แม่มด
เมียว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 
แม่มดแม่ชี
จริงเหรอ
ตัวแม่มดอะ
เชื่อไหมล่ะเขาบอกแล้วเกลียดสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นแหละ พี่เริ่มกลัวผีกระจกนี่นายบอกว่าเป็นผีแม่มด ใครโดนไล่
ลากมันไปอีก
พี่ได้ละครึ่งหนึ่ง
อย่าลากมันมา แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะคะ แตนมาแล้วจ้าแตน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 อ้าว
โอ๊ย นั่นนั่น
เดี๋ยวหนึ่ง แตนเคาะประตูไว้ก่อน แตนเคาะประตูไว้ใช้
ยิงลาก
น้องอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง <laughs> น้องน้องอะไปนั่งเพราะว่าน้องนั่งนานใช่ไหม
ยิงไม่โดนยิงติดกำแพง ยิงใส่หน้าตัวเองด้วย
เดี๋ยวพี่ไปไม่ทันแล้วแหละ
ไอแตกแน่
เดี๋ยวพี่ไปบล็อกน้องมาปั่นไฟต่อเดี๋ยวพี่ไปบล็อกต่อ อย่ากังวลเดี๋ยวพี่กำลังไป
เกี่ยวดูนะ
น้องไม่ฮิวก่อนไหม
ดูได้ไม้ตีหมา
ไม่ต้องกังวล
<laughs> ไม้ตีหมาไม้มายากล ที่ตูดหมา ตำราหัดแรกเบื้องต้น
พี่ว่าพี่ว่าผู้อย่างรู้ล้มแน่เลย
ไฟฉายสอง
ผู้อย่างรู้สู้ๆนะ
เขียนชี
สู้ๆอย่างรู้ อุ้ยไม่สู้แล้วแหละอย่างเงี้ยอย่างรู้โดนแล้วแหละเดี๋ยวพี่ไปยืนล่อเองพี่จะเป็นเหยื่อรายต่อไปเองแหละ อุ้ยเขาเจอแล้วน้องเจอกันที่บ้านผีพบ
ตลาด ไปแล้ว
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ป้ามันเอาเสือสกิลมา
น้องขามันมาแล้ว
มันเอาดูนี่แหละเลือดเจ็บกูอยากเจ็บ มาแล้วดู
ไม่โอ้พระเจ้า อ๋อถ้าเราถ้าเราใช้ล้างปลอมมันจะไม่ติดติดอันนี้ใช่ไหม
โอ้ยเคยเล่นอยู่กับอีต้นเรือกูก็ไม่เห็นมีการตอบสนอง
เอ อ ดูซิว่าป้าแตนจะโดนไหมป้าแตนเอาป้าแตนไม่โดนป้าแตนไม่โดน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อ้า ช่วยแตนด้วย
ดูถอดรหัสเท้าคนออกเก้าอี้ก่อน
เร็วๆ ค่ะไม่เป็นไรตอนนี้มีคนมาช่วยพี่แล้วแหละ
ลับปี้เอามาทำไม
โอ้พระเจ้ามาแล้วโอ้หมาเอ้า กูตายแน่เลย
จะได้ตามผู้พิทักษ์ไปไหมเนี่ยไม่รู้จะได้ผิด
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เห็นไหมไอเนี่ยมันช่วยพี่ไม่ถูกวิธีอ่ะ
ไม่นะ
โอ้ยนางกระจกเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน เออตัวเดิมมึงเสร็จกูแน่อีกระจก นั่นไงเต้นแบบนี้รู้เลย ตัวเดิมเต้นแบบนี้รู้เลย อยากให้ว่าแต่ <laughs> อยากให้ว่าแต่ น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฟาง
ฮะ ใครนะ
อยู่ข้างฟางรถเข็นฟางหนูอยู่ไอ้
อยู่ข้างฟาง
กลางแมป
อ๋อ โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
เอามีคนถอดรหัสกันเยอะจังอ่ะมันต้องมีข้างคนโนโนไล่สิ
ตัวน้องอ่ะต้องรีบปั่นตอนที่คนยังไม่มียังไม่มีใครเจ็บ
ว้ายมาแล้วหนู
ตัวเดิมจริงๆด้วย ความแค้นนี่มีไม่จำกัดพี่ว่าได้เจอกันสามตาติดๆแน่ๆยังไงก็ไม่รอดเหมือนครั้งที่แล้วมันฆ่าได้มันบีบคอเลยแหละ
อยาก หนูเป็นปัว
อุ๊ย น้องอย่าบอกนะ
รอมาหา
ว่าน้องพาสิ่งไม่ดีมาหาพี่อ้ายป้าแตนล่างเงาสะท้อนโอ้พระเจ้าขอบคุณมากๆเลยแหละมารับกรรมด้วยกันนะตรงนี้มีศัตรู เดี๋ยวรอคนมารอคนเปิดประตู
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
<laughs> รับกรรมมุดกลับเข้าท่อไปเลย
ไปด้วยกันนี่แหละ
น้องอย่าบังพี่ปิดเอาทำไมไม่ปิดล่ะ ขึ้นรถไฟเลยขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟเลยไอ้
ไปไม่ทัน
ว้ายว้ายเออ
โดนแทน
แหกคู่เลยฮิวก่อนเลยคนบ้าเลยอารมณ์ทิมอก
แต่เก้า อ้าไปเลยหน
พี่จะฮิวเต็มแล้วเดี๋ยวพี่จะไปบล็อกต่อเอ้าเออไม่เป็นไรน้องนั่งนานอยู่
ู โอเคแต่ไอ้
เออพระเจ้า
ที่สี่
ป้าแตนคะหนูฟ้องลุงพลนะถ้าหนูไม่
ลมเกิดกลางแบบ
ถ้าไม่ปล่อย
ลมเกิดกลางแบบป้า ตรงนั้นแหละ
น้องวิ่งเร็วๆวิ่ง เร็วๆอีแมวนี่หลบสิขวางกูจัง อุ้ยมันยังร้องอย่างนั้นนะน้องมันเปิดกระจกได้นะนั่นไงกระจกระวัง
จากไม้
ระวัง
เอ
พี่ขอหนีก่อนละ
อเก้าหนู
มันมาเอาพี่ต่อแล้ว เออเออทำไมกระจกมันนานจังวะโอ้ยนี่เดียวก็จะดับแล้วมันก็ยังใช้ให้คุ้มเนาะอีกระจกไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าต้องมีคนมาช่วยน้องทันนะน้องอย่ากังวลนะเขามาอุ้มเราแล้วล่ะ
เก้าดูหา ยเลย
ขอบคุณมากนักบวชโอ้ยแค่นี้ก็เอาศพมาใกล้ๆเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ นี่รถไฟบังพอดีเลย รถไฟบังพอดีเลย ไปเลยไปเลยพี่นั่งแล้วไปเลยพี่นั่งแทนเองพี่เสียสละเองป้าแตนอย่าไล่น้องเขาป้าแตน อย่า น้องคะลงประตูฝั่งซ้ายนะมันปลอดภัยอย่าลงขวาลงเลย นั่นแหละ
ขวานี่แหละ
อ้าว ว้ายป้าแตนฟาดหลังหักเลยนะอุ้ยน่ากลัวแล้วเพื่อนๆไปไหนกันหมดล่ะ มันไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ อีน้ำหอมก็ปั่นไฟอย่างเดียวเลยอ่ะไม่มีแต่เราวุ่นวายกันอยู่สองคนน่ะ
โอ้ยถอดรหัส นิสัยไม่ดีพวกคุณ
ไอ้สองไอ้พวกสองคนนั้นไม่ช่วยวะฮะสักคนดิปล่อย
ไม่ทัน
พี่สิงซีด
ตอนก่อนดูเรียกว่าพี่สิงห์ที่เล่นกันเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้พระเจ้าเขาไม่เล็งฉัน เขาไม่เห็นพี่ เมื่อไหร่ไทยจะหมดว่าจะฮิวตัวเอง ว้ายแม่โผล่มาทางนี้ทำไมเนี่ย ทำมาหมดตรงหน้าแม่พอดี ตายแล้วอ่ะน้องเอ้ยอีกเครื่องเดียวตลอดทำไมต้องเป็นเก่งพวกเราสองคนก่อนคนแรกตลอดเลย
โดนแทงหรือเปล่า
อีกครั้งเดียวน้ำหอมมาช่วยเราแล้ว นั่นไง นั่นไง ช่วยก่อนนะ เอา อีนี่ reverse กลับเอาเออสุดท้ายมันก็เจ็บอยู่ดี เอาเราวิ่งมาทางเดียวกันอีก เอ้ย เอาไทยมาแล้วก็หิวยากหิวเย็นจังวะ หนีดีกว่า ช่วยด้วย
เธอพวกเขาเป็นมาสเตอร์กัน
แล้วทำไมต้องวิ่งมาทางเดียวกันด้วยวะ
เอา โลไปใช้ตอนท้ายเกม
ต้องวิ่งมาทางเดียวกันน่ะ
บอกให้
ตาย <laughs> กูบอกแล้วอย่าวิ่งตามกูมา มันไล่พี
แล้วพอกันเราถอด่รหัสอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไงดี
แล้วปลดถอดรหัสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ป้า
เร็ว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 เลยเร็วเร็วเลย เร็วเร็วเลยอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนกับลุงพล
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
เร็วเร็ว
เก้าสิบ แล้ว
ไหวอยู่ อ้า
เดียว
เร็วเร็ว
เดียวป้า
ลุกกูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วรถไฟไม่รอกูอีก
<laughs> ออมออมออมป้าออมป้าออม
ช่วยด้วยยังไม่อยากเป็นป้าแตนตอนนี้ ป้าแตนเลิกตี
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แตนแตนหวังว่าตาหน้าจะเจอกันอีกนะแตนแตนถ้าเจอกันอีกนะเดี๋ยวมันโดนแน่ๆเอาให้ตาหน้าเจอกันอีกนะแตน